แหนมทอดเห็ดปิ้งหูหมู น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แครอทแหนมทอดเห็ดปิ้งหูหมู น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แครอท มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้ กินน้ำพริกหนุ่มอีกแล้วค่ะ น้ำพริกหนุ่มที่ทำเมื่อวาน วันนี้กินน้ำพริกหนุ่มอีกแล้วค่ะ น้ำพริกหนุ่มที่ทำเมื่อวานนะคะ ทำเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เพิ่มก็คือทำปิ้งไส้กรอกค่ะ แล้วก็กินกับข้าวผัดนะคะ เมื่อกี้กินไปนิดหนึ่งแล้วค่ะข้าวผัดนี้ก็เป็นข้าวผัดที่เหลือตอนที่งานปาร์ตี้วันเสาร์นะคะ เอาใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็ออกมาอุ่นกิน แล้วก็มีผักกาดดองคือผักที่ไปเก็บมานะคะ ที่ไปเก็บมาในคลิปก่อนๆนะคะ เอาทำผักกาดดองไว้ค่ะ แตงกวาซื้อมาค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปเก็บผักในสวนมันมีแตงกวาอยู่เนาะ แตงกวาที่ซื้อมางานปาร์ตี้นะคะ มันเหลือก็เอามากิน มาค่ะ เรามากินกันค่ะเดี๋ยวจะเลือกกินที่ปิ้งแตกก่อนนะคะ มันจะมีอันหนึ่งที่แตก สงสัยจะอันนี้แหละแตกอันสุดท้ายนี่แหละ นี่ค่ะ อันนี้แตก พี่ก็จะกินแค่อันเดียวค่ะ ปิ้งเผื่อให้พ่อบ้านด้วย อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะเป็นซื้อมาค่ะ แต่ว่ายี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะ เหมือนกับ เหมือนกับไส้กรอกที่บ้านเราเขาขายเป็นเฟรนไชส์ที่เขาปิ้งขาย เขามีเฟรนไชส์แล้วก็ส่งตามทั่วประเทศนะคะ รสชาติแบบนั้นเป๊ะเลย นี่ค่ะคำแรกเอาคำใหญ่ๆเลยนะคะ อืมแมลงวัน เกลียดนักแมลงวันเนี่ย ใช้มือก็ได้แต่ว่ามันเป็นมันเดี๋ยวไปจับโทรศัพท์ขี้เกียจเอไปล้างมือค่ะ เดี๋ยวกลัวเอามือมันไปจับหน้าจอโทรศัพท์ แบบนี้สะดวก บ้านนี้มีแมลงวันเยอะค่ะ กินผักดอง ต้องเอามาต้มจืด ช่วงนี้กินของเปรี้ยวไม่ค่อยได้ เอามาใส่แต่งจานโชว์เฉยๆ เปรี้ยว เป็นเส้นเป็นสายเลย แหนมทอดเห็ดปิ้งหูหมู น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แครอท มาค่ะมา เพิ่มข้าวค่ะ อร่อย กินต่อนะคะ เมื่อกี้เอาน้ำปลามาเติมค่ะ รู้สึกว่า